มาจ้ะพี่น้องจ๋า เลิกงานมาวันนี้กินผัดขี้เมา วุ้นเส้นทะเล ทะเลมีแต่ปลาหมึกกับกุ้ง เผ็ดมาก พริก ฟังเสียงกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ นี่ก็เผ็ดอีกแล้ว
กินแต่ขนม
เป็นผัดขี้เมาที่เผ็ดมาก ถั่ว จุ้ง มันแห้งไปนิด ด้วยความที่มันเป็นวุ้นเส้นด้วยแหละเนาะ มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีน้ำเลย แห้งเลยอะ แห้งจิ๊บเลย เผ็ด จะสั่งมาม่าแต่มาม่าไม่มี ได้วุ้นเส้น อารมณ์ก็เลยแบบแห้งๆ แล้วก็เผ็ด พี่น้องเบิ่งพริก สุดยอดเลย ว่าอร่อยไหม เผ็ดนำ เผ็ดนำ เผ็ด เสียงสูง